สวัสดีค่ะ เพื่อนๆที่รักของชบาแก้ว อ่านเรื่องผีให้พี่น้องฟัง EP ที่ 3 กลับมาแล้วนะคะ วันนี้ชบาแก้วมีเรื่องหลอนๆมาเล่าให้ฟังเหมือนเดิมค่ะ เรื่องนี้เป็นเรื่องของคุณเพื่อน คุณเพื่อนอนุญาตให้ชบาแก้วนำเรื่องนี้มาเล่าให้เพื่อนๆได้ฟังกัน แล้วก็อนุญาตให้ชบาแก้วใช้ชื่อของตัวเองหนึ่งในตัวละครเรื่องนี้ด้วยนะคะ เรามาฟังกันเลยค่ะ สัญญาผีโพง เรื่องที่จะเล่าต่อไปนี้เป็นประสบการณ์ตรงของเราเองค่ะ เรื่องมีอยู่ว่าเมื่อประมาณ 50 ปีก่อน ตอนนั้นเราอายุ 14 ปี เราได้มีโอกาสไปอยู่บ้านญาติที่ต่างจังหวัด จังหวัดหนึ่งทางภาคกลางนะคะ ในตอนนั้นความเจริญยังเข้าไม่ถึงที่ที่เราอยู่ น้ำประปาก็ไม่มี ไฟฟ้าก็ไม่มี ถ้าจะมีก็ยังเข้าไม่ถึงที่ที่เราอยู่นั่นเอง บรรยากาศรอบข้างของบ้านญาติเราในตอนนั้น ด้านหน้ามีคลอง ด้านหลังมีทุ่งนาที่ยาวและก็กว้างสุดลูกหูลูกตา การสัญจรต้องเป็นเรือหรือเดินเท้าเท่านั้น ถ้าจะให้นึกถึงหนังเรื่องแม่นาคยังไงอย่างนั้นเลยล่ะค่ะ เราได้ไปอยู่กับยาย น้า ป้า ตอนนั้นเรามีความสุขมากกับทุกๆอย่าง จนอยู่มาวันหนึ่ง เราได้ข่าวว่า ยายชื่น ยายที่อยู่บ้านตรงข้ามฝั่งคลอง แกป่วย ซึ่งแกก็ไม่รู้ว่าป่วยเป็นโรคอะไรนะคะ ได้ยินเขาพูดกันว่า แกไม่กินข้าว ไม่กินอะไรเลย เอาแต่นอน แล้วสมัยก่อน แถวนั้นไม่มีโรงพยาบาล แม้แต่อนามัยก็แทบจะไม่มี การรักษาก็สมุนไพร แล้วก็ยาสามัญประจำบ้านค่ะ ยายชื่นแกเป็นคนใจดี ตอนที่แกไม่ป่วย แกชอบให้คนเก็บผลไม้ที่บ้านมาให้เรากินเป็นประจำ เราขอบอกลักษณะบ้านและบรรยากาศรอบๆบ้านของยายชื่นก่อนนะคะ บ้านของยายชื่นเป็นบ้านไม้ชั้นเดียว ใต้ถุนสูง ในพื้นที่บ้านจะมีต้นมะม่วง ต้นกล้วยปลูกอยู่รอบบ้านเลย ด้านหลังก็จะมีคอกควาย แล้วก็เลี้ยงไก่ไว้หลายตัว หน้าบ้านจะติดกับคลอง นั่นก็คือคลองเดียวกับที่บ้านยายเรานั่นเอง เพราะว่าคลองนี้เป็นคลองที่ใช้สัญจรตามปกติของชาวบ้าน บ้านเราจะอยู่ฝั่งตรงข้ามบ้านยายชื่น ซึ่งถ้าอยู่หน้าบ้าน เราก็จะเห็นบ้านยายชื่นเต็มๆ ด้านหน้าบ้านยายชื่น หันมาก็จะเป็นทางคลอง ริมคลองก็จะมีต้นก้ามปูต้นใหญ่ปลูกอยู่ตรงนั้น แล้วโน้มต้นลงมาในคลอง ทำให้บรรยากาศตรงนั้นมันดูน่ากลัว เวลาที่จะพายเรือผ่านตรงนั้น ด้านข้างของต้นก้ามปูจะขุดเข้าไปด้านใน เพื่อเอาไว้จอดเรือ ใต้ต้นก้ามปูจะมีโพรงขนาดใหญ่มาก เวลามองเข้าไปด้านใน มันรู้สึกแปลกๆ มันดำมืดจนน่ากลัว มันเหมือนเป็นมิติหลอนยังไงก็บอกไม่ถูก หลังจากที่เราได้ข่าวว่าเยชื่นป่วย เราก็ไม่เห็นเยชื่นมานั่งอยู่ริมคลองตรงชานอีกเลย จนอยู่มาวันหนึ่งเราได้มีโอกาสไปเยี่ยมเยชื่นที่บ้าน ตอนนั้นพอเราได้ไปเห็นเยชื่น เราตกใจมาก เพราะเยชื่นผอมมาก หนังหุ้มกระดูก ปกติเยชื่นแกเป็นคนที่รูปร่างท้วม ถึงขั้นอ้วนเลยก็ว่าได้ แต่แค่แกป่วยไม่ถึง10 วัน แกผอมมากจนน่าตกใจ พอเราเดินเข้าไปหาเยชื่น เพื่อให้แกรู้ว่าเรามาหาแก แกเห็นเรา แกยิ้ม แล้วก็พยายามพูดกับเราว่า เป็นยังไงล่ะ เจ้าเอ๋ ไม่ได้กินมะม่วงหลายวันละสิ จ้ายาย เอ๋รอยายนะ ยายหายไวๆ ยายจะได้มาเก็บมะม่วงให้เอ๋กินไงจ๊ะ ในเวลานั้น เราพูดแบบนั้น เราไม่ได้คิดอะไร เพราะว่าแกไม่ได้เป็นอะไรมาก แล้วคืนนั้นก็มีอะไรบางอย่างเกิดขึ้นกับเรา หลังจากที่เราไปเยี่ยมยายชื่นกลับมา เราก็ทำกิจวัตรประจำวันกันตามปกติ จนเราได้มาฟังเรื่องที่ยายเราเล่าให้เราฟังตอนนั่งกินข้าวเย็น ไอเอ๋ เอ็งไปพูดแบบนั้นกับยายชื่น ไม่กลัวแกมาหาเหรอ เอ้า มาหาก็ดีสิคะยาย แสดงว่ายายชื่นหายแล้วไง มันไม่ใช่อย่างนั้นล่ะสิ ข้ากลัวว่ามันจะไม่ได้มาหาเอ็งเหมือนที่เคยมา ฮะ ยังไงล่ะคะยาย หมายความว่ายังไงอ่ะ เอ็งเห็นโพรงที่อยู่ใต้ต้นก้ามปูนั่นไหม เห็นค่ะยาย มันน่ากลัวนะ มันใหญ่แบบเท่าตัวคนมุดไปได้เลยอ่ะ ไม่รู้จะมีจระเข้อยู่ข้างในหรือเปล่านั้นน่ะ ตอนนั้นเราคิดแบบนั้นจริงๆ จระเข้บ้าอะไร จะมาอยู่ในโพรงแบบนั้น อ้าว แล้วมันคือโพรงอะไรล่ะคะยาย มันคือโพรงผี ฮะ อะไรนะยาย โพรงผี มันหมายถึงอะไรล่ะจ๊ะ ก็โพรงที่ยายชื่นมันเลี้ยงผีเอาไว้ไงล่ะ เอ็งดูให้ดีนะว่า คืนนี้วันโกน มันจะมีอะไรบางอย่างออกมาจากโพรงนั่น อ้าวยาย แล้วเอ๋จะเห็นได้ยังไงล่ะจ๊ะ มันจะออกมาตอนไหน ถ้าคืนนี้เอ็งยังไม่นอน ก็ค่อยๆย่องออกมาดูแล้วกัน พอยายพูดจบ แกก็ลุกจากสำรับกับข้าว แล้วยังหัวเราะเสียงดังลั่น เหมือนแกจะถูกใจที่แกล้งหลอกผีเราได้ แต่เราก็ไม่ปล่อยให้ความสงสัยนั้นผ่านไป กลางดึกคืนนั้น เราตั้งใจที่จะคอยดูสิ่งที่ยายบอกเราเอาไว้ และแล้วในค่ำคืนที่เงียบสงัด ไม่มีแม้แต่เสียงจิ้งหรีดร้องเลยสักตัว จู่ๆเราก็ได้ยินเสียงเหมือนน้ำในคลองมันกระทบฝั่ง เหมือนตอนที่มีเรือแล่นแล้วผ่านมันก็กระแทกกับฝั่ง คลื่นน้ำมันจะดังแบบนั้น เราตั้งใจฟังเสียงนั้นด้วยความสงสัย เอ๊ะ เสียงใครมาเล่นน้ำหรือเปล่าวะ ไม่มีเรือแล่นสักลำ แต่ทำไมน้ำมันกระทบฝั่งล่ะ พอเราคิดแบบนั้นได้ ความคิดและเท้าของเรามันก็ไวเท่ากัน เราค่อยๆมุดมุ้งออกไปอย่างช้าๆ เพราะกลัวยายเราจะตื่น เราจะออกไปดูว่าเสียงนั้นมันมาจากไหน เราก็ค่อยๆย่องอย่างช้าๆ แล้วก็ก้าวขาลงไปที่ชานหน้าบ้าน สิ่งที่เราเห็นตอนนั้นคือ มันมีดวงไฟสีเขียว สีส้ม ประมาณ3ดวง ลอยอยู่เหนือน้ำ ออกมาจากโพรงใต้ต้นก้ามปู ตรงบ้านยายชื่น ดวงไฟนั้นมันลอยขึ้น ลอยลง เหมือนกับคนเล่นน้ำ ทุกครั้งที่ดวงไฟนั้นลอยลงไปในน้ำ เสียงน้ำในคลองก็จะกระทบฝั่ง ในตอนนั้นเรานึกถึงสิ่งที่ยายเล่าให้เราฟังเมื่อตอนเย็น มันเลยทำให้เราขนลุกซู่ขึ้นมาทันที แต่มันก็ไม่ได้ทำให้เราหายสงสัยได้ เพราะสิ่งที่เราเห็นมันคือดวงไฟไม่ใช่ผี แล้วในขณะที่เรากำลังจะเดินลงไปจากบ้าน เพื่อจะเดินเข้าไปให้ใกล้กับริมตลิ่งที่อยู่หน้าบ้าน เราก็ต้องสะดุ้งสุดตัว เมื่อมีมือเย็นๆมาจับตรงต้นแขนของเรา เฮ้ย เราร้องออกมาด้วยความตกใจ แต่ก็ยังมีสติที่จะเอามือปิดปากตัวเองเอาไว้ เพราะกลัวว่าสิ่งที่เราเห็นตอนนี้ มันจะรู้ว่าเราเห็นมัน แล้วสิ่งที่ทำให้เราร้องออกมานั้นก็คือ ยายของเรานั่นเอง แกเอามือออกมาจับเรา แกออกมาจากมุ้งตอนไหนก็ไม่รู้ แล้วแกก็มาจับที่แขนเราไว้ แล้วพูดกับเราเบาๆว่า ไอ้เอ๋ เอ็งจะไปไหน เอ็งหาเรื่องเดือดร้อนไหมล่ะ ข้าบอกให้เอ็งคอยดู ไม่ใช่จะให้เอ็งออกไปให้มันเห็น ตอนนั้นยายพูดกับเราเสียงเบาจริงๆ แต่มันทำให้เรารู้สึกกลัว จนต้องเดินตามยายเข้าไปในบ้านอย่างว่าง่าย พอเราเข้าไปในมุ้ง เราก็ถามยายทันทีว่ามันคืออะไร ยายจ๋าดวงไฟนั้นมันคืออะไรอะจ๊ะ ถ้าข้าบอกว่าผีเองจะเชื่อไหม ดวงไฟนั่นน่ะคือผีที่ยายชื่นมันเลี้ยงเอาไว้ พอถึงวันโกนยายชื่นก็จะปล่อยมันออกมาแบบนี้ แต่มันไม่ทำร้ายใครนะ ยายชื่นเลี้ยงเอาไว้เฝ้าสวนไร่นาของแก ข้าจะบอกให้เองฟัง ตรงนั้นไม่ได้มีแค่ผียายชื่นเลี้ยงนะ ผีพรายก็มี ถ้าเองอยากจะเห็นเองตามข้ามา หลังจากนั้นยายก็พาเราออกมาจากมุ้งแล้วก็ค่อยๆเดินลงจากบ้านอย่างเบาที่สุด ยายเราแกอายุประมาณ60เห็นจะได้ในตอนนั้นแต่แกดูแข็งแรงมากแกเดินไวแบบเราตามไม่ทัน แกพาเรามาเดินอ้อมข้างบ้าน แล้วไปแอบซุ่มดูตรงดงกล้วยที่แกปลูกเอาไว้ แกบอกให้เราห้ามพูดดูอย่างเดียว เราทำตามที่แกบอกทุกอย่างแทบจะกลั้นหายใจเลยก็ว่าได้ หลังจากนั้นไม่นานเราก็ได้เห็นอะไรบางอย่างเดินออกมาจากใต้ถุนบ้านของยายชื่น มันเป็นเงาดำที่ดำกว่าความมืด เงานั้นค่อยๆเคลื่อนที่ออกมาริมคลองตรงต้นก้ามปู แล้วมันก็มาหยุดตรงนั้น ตรงต้นก้ามปูที่เราเห็นดวงไฟ อยู่ดีๆเงานั้นมันก็ค่อยๆไหลลงน้ำแล้วก็หายไป ที่เราบอกว่าไหลเพราะลักษณะของมันค่อยๆยุบตัวลงเหมือนน้ำ พอเราเห็นแบบนั้นเราก็ตกใจมากรีบหันไปมองยายทันที แต่สิ่งที่เราเห็นในตอนนั้นก็คือ ยายของเรากำลังจับเขียดกินคาปากคาตาของเราเลย หลังจากนั้นเราก็หมดสติไปทันที เช้าวันต่อมาเรามารู้สึกตัวอีกทีเรานอนอยู่ในมุ้งพอเราลืมตาขึ้นมาเรารีบหันไปมองที่นอนด้านข้างทันที เรามองหายายของเราไม่มียายเราไปไหน แล้วสิ่งที่เราเห็นมันคืออะไรเมื่อคืนนี้หรือว่าเราฝันไป ในขณะที่เรากำลังครุ่นคิดอยู่นั้น เราก็ต้องตื่นจากความคิดของเราเพราะว่าเราได้ยินเสียงน้าของเราเรียกให้เราตื่น เรารีบขานรับน้าเราไปแล้วก็รีบมุดออกจากมุ้งทันทีไอ้เอ๋มึงจะนอนกินบ้านกินเมืองหรือไงวะ ลุกออกมาได้แล้วใครเป็นใครตายมึงจะรู้ไหมเนี่ย พอเราได้ยินแบบนั้นเรายิ่งต้องรีบวิ่งออกไปให้ไวที่สุด อะไรคะนะใครเป็นใครตายแล้วยายอยู่ไหน ยายมึงไปอยู่ที่บ้านยายชื่นนู่น ยายชื่นตายแล้วเมื่อคืนนี้ ฮะอะไรนะยายชื่นตายทำไมแกตายล่ะเมื่อวานแกยังดูปกติอยู่เลยนะนะ ก็เมื่อคืนวันโกนผีคงมาเอาแกไปมั้ง พอเราได้ยินแบบนั้นเราถึงกับก้นจ้ำเบ้าลงไปกับพื้นเพราะว่าสิ่งที่เราเห็นเมื่อคืนมันคือเรื่องจริงอย่างนั้นเหรอ เงาดำนั้นมันเดินออกมาจากใต้ถุนบ้านของยายชื่น มันมาเอาชีวิตยายชื่นไปเหรอ แล้วสิ่งที่เราเห็นยายจับเขียดเป็นๆกินมันคือความจริงเหรอ ในขณะที่เรากำลังคิดอยู่นั้นเราก็ได้ยินเสียงน้าถามเราว่าไอ้เอ๋ มึงไปเดินย่ำดินย่ำโคลนที่ไหนมาวะเท้าเลอะเทอะขนาดเนี้ย เรายังไม่ทันได้ตอบอะไรไป ยายก็เดินมาจากบ้านยายชื่นพอดี อ้าวไอ้เอ๋ เอ็งตื่นแล้วเหรอ เมื่อคืนเป็นยังไงล่ะได้เห็นสมใจเอ็งหรือยังล่ะ ฮะ เมื่อคืนมันคือเรื่องจริงเหรอจ๊ะยาย แล้วที่เอ๋เห็น ที่ยายกินเขียดเป็นๆน่ะมันคือเรื่องจริงใช่ไหม ฮะ อะไรของเอ็ง ข้าเนี่ยนะกินเขียดเป็นๆเอ็งจะบ้าหรือเปล่าข้าไม่ใช่ผีโพงนะเว้ย แต่เมื่อคืนเอ๋เห็นจริงๆนะยาย เอ็งรู้ตัวไหมว่าเมื่อคืนเอ็งละเมอ เดินไปที่ตรงดงกล้วยข้างบ้าน หลังจากที่เอ็งเห็นดวงไฟนั่น ข้าไปเรียกเอ็งให้ขึ้นมา แล้วเอ็งก็นอนพอข้ารู้สึกตัวอีกทีเอ็งก็หายไป ข้าเห็นหลังเอ็งไวๆเลยเดินตามไป เห็นเอ็งไปนั่งพิงต้นกล้วยอยู่ ข้าเลยเห็นน้าเอ็งมาช่วยพยุงเอ็งไปนอนนี่แหละ พอเราได้ยินแบบนั้นเราก็เลยโล่งอกที่เรื่องเมื่อคืนนี้เราเห็นยายกินเขียดนั้นเป็นความฝัน ส่วนเรื่องดวงไฟมันคือเรื่องจริง แล้วคืนนี้ก็เป็นอีกคืนหนึ่งที่เรารู้สึกตื่นเต้นเพราะว่ายายให้เราไปงานศพยายชื่น งานศพของยายชื่นเขาจัดที่บ้าน ตั้งศพไว้ใต้ถุนบ้าน กางมุ้งให้ศพ คืนนี้เท่ากับเป็นคืนวันพระ ชาวบ้านแถวนั้นก็ไม่มีใครมามากไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นเพราะอะไร พอเราไปถึงงานเราก็ไม่ได้ทำอะไรนอกจากเข้าไปกราบศพยายชื่นเพราะตอนเย็นเราได้ไปกรดน้ำศพเรียบร้อยแล้ว แต่ที่สำคัญคืนนี้จะไม่มีการสวดศพเพราะมันเป็นวันพระ ธรรมเนียมที่นั่นจะเป็นแบบนี้ เราไม่รู้เลยว่า งานศพยายชื่นเขาทำพิธีอะไรบ้าง แต่ว่า ยายชื่นไม่ได้ฉีดฟอร์มาลีนนะคะ ส่วนเรื่องโลงศพเราก็ไม่รู้ว่าทำไมไม่ใส่หรือว่าที่วัดไม่มีโลงศพก็ไม่รู้ ในวันนั้นที่เราอยู่ที่บ้านยายชื่น พี่น้องของเขาก็นั่งคุยกันเรื่องงาน เราได้ยินแว่วๆมาว่า เขาพูดถึงผีที่ยายชื่นเลี้ยงเอาไว้ จะทำยังไงดีเพราะไม่มีใครที่ยอมรับต่อ แล้วในขณะที่เรานั่งฟังเขาคุยกัน ตาของเราก็เหลือบไปมองตรงต้นก้ามปูนั้น ในช่วงนั้นท้องฟ้าเริ่มมืดเราไม่รู้หรอกว่ากี่ทุ่มกี่ยามรู้แค่ว่ามันเริ่มมืดแล้ว แล้วสิ่งที่เราไม่คาดคิดมันก็ปรากฏขึ้น อยู่ดีๆมันก็มีแสงสว่างวาบออกมาจากต้นไม้ต้นนั้น แล้วก็ปรากฏชัดขึ้นเป็นดวงไฟสีแดงส้ม มันค่อยๆลอยขึ้นลอยขึ้นอย่างช้าๆสูงขึ้นไปบนยอดไม้ เรามองอยู่อย่างนั้นแหงนหน้ามองจนคอแทบจะหัก แล้วเราก็ต้องสะดุ้งสุดตัวเพราะมีเสียงของป้าเรียกเรา ไอ้เอ๋มึงมองอะไรวะคอจะหักแล้วนะมึงน่ะ อ๋อเปล่าค่ะแค่มองว่าคืนนี้เป็นคืนเดือนมืดหรือเปล่า มานี่มานั่งตรงนี้ แล้วเราก็เดินไปหาป้าตรงกลุ่มที่พี่น้องของยายชื่นเขานั่งคุยกัน ตอนนั้นเราบอกเลยว่าถึงเราจะอายุ14ปีเราก็ไม่ค่อยรู้เรื่องพิธีกรรมอะไรเลย สิ่งที่เขาคุยกันเราก็ไม่เข้าใจ เลยทำให้เรารู้สึกง่วง พอป้ากับยายเห็นเราเป็นแบบนั้นท่านก็บอกให้เราเดินกลับบ้านไปก่อน เราเลยตัดสินใจที่จะเดินกลับบ้านไปคนเดียวเดินแบบหลอนๆเสียวหลังแปลกๆอ้อเราลืมบอกไปว่าช่วงข้ามคลองจะมีสะพานเล็กๆสำหรับเดินข้ามฝั่งได้ แล้วตอนนั้นที่เราตัดสินใจเดินกลับมาก่อน ในขณะที่เรากำลังเดินมาถึงกลางสะพานสายตาของเราก็เจ้ากรรม ต้องหันหลังกลับไปมองต้นก้ามปูนั้นอีกครั้ง แต่โชคดีไปค่ะ ที่ครั้งนี้มองไม่เห็นอะไรนอกจากความมืดและเงาของต้นไม้ใบไม้ที่ได้แสงมาจากตะเกียงคบเพลิงที่เขาจุดกันเอาไว้ ถ้าคืนนี้ไม่ใช่งานศพของยายชื่นแล้วมีไฟจุดแบบนี้บรรยากาศมันดีมากเลยค่ะ เราแอบคิดแบบนั้นนะคะ แล้วพอเราเดินกลับมาถึงบ้านน้าเราก็บอกให้เราไปอาบน้ำเดี๋ยวน้าจะไปที่บ้านงานให้เราอยู่บ้านคนเดียว อุ๊ยเอาละสิแล้วเราจะอยู่ได้ไหม แต่ยังไงเราก็ต้องอยู่ให้ได้ มีอะไรก็ตะโกนให้ดังเข้าไว้ ที่เราไม่ตามไปก็เพราะว่าพวกผู้ใหญ่เขาจะไปเล่นไพ่เป็นเพื่อนศพกัน แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือคอยจุดธูปให้ศพและคอยไล่แมวดำมันจะมารบกวนศพ แอบสงสัยนะคะว่า แต่ก็ไม่กล้าถามว่าทำไมอะไรเกี่ยวกับแมวดำ หลังจากนั้นเราก็ไปอาบน้ำแล้วก็มานั่งกินข้าวตรงชานหน้าบ้านคนเดียว บรรยากาศในค่ำคืนนี้มันช่างวังเวงมากเหมือนรอบตัวรอบบ้านไม่มีบ้านคนอยู่เลยมันเงียบเกินไป เราไม่กล้าที่จะเข้าไปนอนในมุ้งคนเดียว เรานั่งอยู่ตรงชานหน้าบ้านแบบนั้นนอนกลิ้งไปกลิ้งมาหลับบ้างตื่นบ้างก็ว่ากันไป และแล้วเราก็ต้องสะดุ้งตื่นขึ้นมาเพราะเราได้ยินเสียงคนเรียก ไอ้เอ๋ เอ็งมานอนทำไมที่นี่ ทำไมไม่เข้าไปในมุ้ง เราได้ยินเสียงนั้นมาพูดอยู่ที่ข้างหูเราอย่างชัดเจน มันคือเสียงของยายชื่น พอเราลืมตาขึ้นมาเรากลัวมากไม่รู้ว่าเราฝันหรือเรื่องจริง เราลุกขึ้นนั่งแล้วมองไปรอบตัวยังไม่มีใครกลับมาเลย มองไปที่บ้านยายชื่นก็เห็นผู้ใหญ่นั่งล้อมวงกันอยู่ตรงพื้นห่างจากศพยายชื่นพอสมควร เราจ้องมองพวกเขาอยู่อย่างนั้นเหมือนจะตัดสินใจว่าจะเข้ามุ้งหรือจะวิ่งไปหาพวกเขาดีแล้วในขณะที่คิดอยู่นั้นตาเจ้ากรรมก็หันไปเห็นดวงไฟสามดวงลอยออกมาจากโพรงดินใต้ต้นก้ามปู ดวงไฟนั้นมันค่อยๆลอยเข้าไปที่งานศพของยายชื่น ลอยวนอยู่รอบมุ้งแบบนั้น นานแค่ไหนไม่รู้แต่เราต้องสะดุ้งอีกครั้งเมื่อเราเห็นร่างของยายชื่นเดินออกมาจากมุ้ง สิ่งที่เราเห็นตอนนั้นเรามั่นใจว่าเราไม่ได้ฝันแน่นอนเพราะตอนนั้นเราเอามือจิกที่ขาของตัวเองไว้เพราะความกลัวจนเรารู้สึกเจ็บ ร่างของยายชื่นเดินมาพร้อมดวงไฟนั้นแล้วไม่หยุดตรงที่ต้นไม้ต้นนั้น แล้วทุกอย่างมันเหมือนไวมากยายชื่นมาปรากฏร่างตรงหน้าเราแล้วแกก็พูดขึ้นมาว่า ไอ้เอ๋ เอ็งกินมะม่วงไหมเดี๋ยวข้าเอามาให้ พอแกพูดเสร็จก็มีดวงไฟลอยออกมาจากปากของแก เราเห็นแบบนั้นเราร้องลั่นบ้านจนคนที่อยู่บ้านงานได้ยินรีบวิ่งมาหาเรา พอมาถึงก็มาเขย่าตัวเราตบหน้าเราจนเราได้สติ เรารู้ทุกอย่างว่าใครทำอะไรกับเราบ้าง พอสติมาครบเราเอามือจับที่คอของเรามันมีพระองค์หนึ่งห้อยที่คอเรานั่นคือยายเราเอาพระมาห้อยให้เรานั่นเอง พอเราได้สติทุกคนถามเราว่าเราเป็นอะไร แต่เราไม่กล้าพูดเราได้แต่มองไปที่บ้านยายชื่น ยายเลยบอกว่าค่อยคุยกันตอนเช้าแล้วกัน หลังจากนั้นทุกคนก็แยกย้ายกันไปบ้านงานส่วนยายก็อยู่เป็นเพื่อนเราจนเช้าพอเช้ามาเราก็รีบเล่าสิ่งที่เราเจอให้ยายฟังยายเลยพูดกับเราเหมือนปรามๆว่า ก็ข้าบอกเองแล้วใช่ไหมวันนั้นว่าเองอย่าไปพูดแบบนั้นกับยายชื่นเป็นยังไงล่ะได้กินมะม่วงสมใจไหมล่ะ แล้ววันนั้นทั้งวันเราไม่ห่างยายเลยยายไปไหนเราก็ไปด้วยแม้กระทั่งไปงานศพของยายชื่นเราก็ไปเพราะว่าดีกว่าอยู่คนเดียว หลังจากงานศพยายชื่นผ่านไปบรรยากาศตรงนั้นมันก็ยังน่ากลัวอยู่ เรารู้สึกว่ามันน่ากลัวกว่าเดิมด้วยซ้ำเพราะบางคืนเราจะเห็นยายชื่นออกมานั่งใต้ต้นก้ามปูแล้วทำท่าทางเหมือนนั่งกินอะไรสักอย่าง แล้วหมาแถวนั้นก็หอนทุกวันทั้งๆที่เมื่อก่อนไม่เคยหอนเลย เราเห็นยายชื่นแบบนี้บ่อยขึ้นและดวงไฟนั้นจะมาทุกวันโกนแต่ยายไม่ให้เราพูดหรือทักอะไร อีกอย่างเราก็มีพระคล้องคออยู่แล้วเลยรู้สึกอุ่นใจไม่กลัว โดยปกติแล้วเราเป็นคนไม่กลัวผี เราอยู่ที่นั่นกับบรรยากาศที่น่ากลัวมาสักพักใหญ่ มันก็เกิดเรื่องบางอย่างเกิดขึ้นจนเราตัดสินใจมากรุงเทพทันที เรื่องที่เกิดขึ้นก็คือ ในค่ำคืนหนึ่งเราอยากเข้าห้องน้ำแต่ที่นั่นไม่มีห้องน้ำห้องส้วมเราต้องไปถ่ายหนักถ่ายเบาตรงทุ่งนาหรือดงกล้วย ในเวลานั้นเราตัดสินใจเดินไปที่ดงกล้วยเพราะมันไม่ไกลจากบ้านมากนัก ถึงแม้ตอนถ่ายไปจะมองเห็นบ้านยายชื่นก็ตาม เมื่อเราเดินไปถึงดงกล้วยแล้วกำลังเตรียมมองหาที่ที่เหมาะสมในการปลดทุกข์เราก็จัดการกับตัวเองและนั่งลงทันที ในขณะที่เรากำลังทำธุระอยู่นั้น จู่ๆเราก็ได้กลิ่นสาบแปลกๆลอยมารอบตัวเราซึ่งกลิ่นนี้มันไม่ใช่กลิ่นของเราแน่นอน กลิ่นมันเหมือนวนอยู่รอบตัวเราสักพักเราก็ได้ยินเสียงดัง มาจากทางด้านหลัง ตอนนั้นมันมีความเย็นวาบมาจับที่หลังเรา จนเราสะดุ้งสุดตัวแล้วต้องหันกลับไปมอง ฮะ ยาย เราเห็นยายมานั่งอยู่ประกบหลังเรา แกนั่งอยู่ในท่ายองๆแกก้มหน้าก้มตามองลงไปที่พื้นแล้วมือของแกก็หยิบปฏิกูลของเราเข้าปากเราเห็นแบบนั้นเราร้องลั่นดงกล้วยจนยายเงยหน้ามามองเราทำให้เราเห็นได้ชัดว่านั่นคือยายของเราแน่นอนเพราะมันมีแสงสีเขียวสว่างออกมาจากรูจมูกของยาย พอแกเห็นแบบนั้นแกก็ทำตาโตใส่เราแยกเขี้ยวใส่ เราไม่รอช้าวิ่งทันทีที่ตั้งสติได้วิ่งไม่คิดชีวิตกางเกงไม่ต้องใส่ใส่เกียร์หมาสับตีนแตกกันไปเลย พอไปถึงบ้านเราก็กระโดดเข้ามุ้งของน้าทันที เราร้องไห้พูดไม่เป็นภาษาพูดได้แค่ยาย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  พอรุ่งเช้ามาเราก็รีบถามน้าทันทีว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับยายสิ่งที่เราเห็นมันคือความจริงใช่ไหม น้าเลยเล่าให้เราฟังว่า เรื่องเนี้ยมันไม่ได้เป็นความลับอะไรหรอกนะจริงๆแล้วยายชื่นกับยายเราน่ะเป็นพี่น้องกันแต่คนละแม่แต่รุ่นหลานไม่มีใครรู้ ต้นตระกูลเราน่ะเลี้ยงผีโพงกันมานานแล้วเอาไว้เฝ้าสวนเฝ้านานั่นแหละ แล้วจนมาวันหนึ่งไม่รู้ทวดของทวดเขาไปผิดผีผิดสางอะไรยังไงมันเลยเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้น จนตกทอดมาถึงรุ่นยายเรา จริงๆแล้วผีที่แกเลี้ยงเนี่ยมันก็ไม่ได้ไปทำร้ายใครนะมีหน้าที่แค่เฝ้าสวนเฝ้านาเฝ้าที่เฝ้าทางของตระกูลเรา พอมีคนรู้ว่าใครเป็นผีโพงร่างนั้นก็จะถ่ายทอดทายาททันทีไม่จำเป็นต้องเป็นญาติพี่น้องนะแต่ที่ตกทอดกันมาจนถึงรุ่นนี้ก็เพราะว่า สมัยก่อนที่ยายทวดยังอยู่แกเคยเล่าให้น้าฟังว่า คืนหนึ่งแกเคยออกไปหากบหาเขียดตามนาตามสวนนี่แหละ แล้วก็ไปเจอเข้ากับผีโพงเข้า ทวดรู้ว่ามันคือใครพอมันเห็นทวดมันเลยจู่โจมเข้าใส่แล้วก็มีการต่อรองกันว่าถ้ายายทวดเอาเรื่องนี้ไปบอกใครมันจะเอาก้านกล้วยโยนข้ามหลังคาบ้านแกจะทำให้ครอบครัวของยายทวดมีแต่ความชิบหายแต่ถ้ายายทวดไม่เอาเรื่องนี้ไปบอกกับใครก็ต้องเป็นทายาทต่อแล้วผีโพงมันก็จะต่อรองกันว่า แล้วด้วยความที่สมัยก่อนน่ะมันมีที่ดินที่นากันมากแล้วก็จะจับจองกันโดยที่ไม่ต้องมีเอกสาร แต่ละครอบครัวก็จะมีที่ดินเยอะใครทำได้ก็ทำไป แล้วมันก็ไม่มีลูกไม่มีหลานพอมีคนมารู้ว่ามันเป็นผีโพงมันก็จะต้องตายมันก็เลยบอกว่าจะยกที่ดินทั้งหมดมาให้กับยายทวด แล้วหลังจากนั้นเองก็เดาเอาเองแล้วกันนะว่ายายทวดของน้าเนี่ยเขาจะทำยังไง อ้าวแล้วยายไปรับการถ่ายทอดจากยายชื่นมาตอนไหนละจ๊ะอย่าบอกนะว่ารับตอนที่ยายชื่นตายคืนนั้นน่ะ ก็คงเป็นอย่างนั้นแหละเพราะว่าคืนนั้นน่ะน้าไปจัดเตรียมของอยู่ที่บ้านยายชื่นแต่พอดึกน้าเห็นว่ายายมาที่บ้านยายชื่นแต่ก็ไม่ได้คิดอะไรมากคืนนั้นน้าก็เลยนอนค้างที่นั่น พอเช้ามายายชื่นก็ตายน้าเลยมั่นใจว่ายายเราน่ะคงจะรับทายาทมาเรียบร้อยแล้ว ฮะอะไรนะ คืนนั้นน้าไม่ได้อยู่บ้านหรอแล้วที่ยายบอกว่าเอ๋ละเมอไปที่ดงกล้วยแล้วหมดสติจนต้องให้น้ามาพยุงมันก็ไม่ใช่เรื่องจริงละสิ แล้วที่เอ๋เห็นยายกินเขียดเป็นๆมันก็คือเรื่องจริงเอ๋ไม่ได้ฝันไม่ได้ละเมอใช่ไหม ใช่เรื่องทั้งหมดมันก็เป็นแบบนี้แหละตามที่ข้าเล่าให้เองฟัง อ้าวนะอย่างนี้ยายจะไม่เป็นอะไรใช่ไหมที่เอ๋รู้ว่ายายเป็นผีโพงอ่ะ ข้าก็ไม่รู้เหมือนกันนะก็คอยดูกันต่อไป แล้วหลังจากที่ได้พูดคุยกับน้าเสร็จวันนั้นทั้งวันเราก็ไม่เห็นยายเราอีกเลยไม่รู้ว่าแกไปหลบอยู่ที่ไหนแกคงกลัวว่าเราจะกลัวกลัวว่าเราจะเกลียดแกและคงกลัวว่าเราจะต้องสืบต่อทายาทหรือเปล่าเลยไม่ได้มาที่บ้านเลย ในเวลานั้นเรารู้สึกสงสารยายเราเหมือนกัน หลังจากวันนั้นน้าก็ให้เราเนี่ยมากรุงเทพมาอยู่กับญาติทำงานอยู่ที่กรุงเทพจนถึงทุกวันนี้ แต่หลังจากที่เรามาอยู่กรุงเทพได้ไม่นานน้าก็บอกว่ายายเราตายแล้วน้าไปพบร่างของยายนอนตายที่สวนของแก แต่ยายแกสั่งเอาไว้ถ้าแกตายไม่ต้องเผาแกเอาร่างของแกมาฝังที่นี่แกจะเป็นคนเฝ้าผีเฝ้าที่ดินทั้งหมดอยู่ที่นี่เองอ้อ ไม่ต้องสงสัยนะคะว่าเราอายุ14ปีทำไมไม่เรียนหนังสือเพราะเมื่อ50ปีก่อนใครเรียนได้ถึงป.4 ก็ถือว่าสูงแล้ว เรื่องราวทั้งหมดก็มีประมาณนี้นะคะ เรื่องอาจจะไม่น่ากลัว แต่ถ้าทุกคนอยู่ในสถานการณ์นั้น จะรู้ได้เลยค่ะว่า ความกลัวผีสุดขีด มันเป็นยังไง ขอบคุณค่ะ เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆ อ่านเรื่องผีให้พี่น้องฟัง EP ที่ 3 ชอบไหมคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็ติชมแนะนำพี่เอได้นะคะ ว่าถ้าเกิดพี่เอทำแบบนี้ เพื่อนๆจะชอบกันหรือเปล่า ชบาแก้วขอขอบคุณคุณเพื่อน ที่อนุญาตให้นำเรื่องนี้มาเล่าให้เพื่อนๆเราได้ฟังนะคะ และชบาแก้วขอขอบคุณทุกดวงวิญญาณในทุกๆเรื่องที่ชบาแก้วได้นำมาเล่า ขออุทิศบุญกุศลเหล่านี้ให้กับดวงวิญญาณเหล่านี้ด้วยค่ะ ขอบคุณจริงๆค่ะ แล้วเจอกันใหม่ EP ที่ 4 อ่านเรื่องผีให้พี่น้องฟัง ไปกันนะคะ สวัสดีค่ะ